To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran.
โอเคครับวันนี้อยู่กับผมครับโอดินเช่นเคยครับเดี๋ยวอยู่กันในช่วง โอดินฟินกับเกลือนะครับ เราจะมาสุ่ม skin ของ Keera Nezuko Kamado นะครับ นามสกุลคามาโดะเหมือนกัน ให้มันรู้มือไปว่า จะจบที่เท่าไหร่ เอาแล้วจอดำล่าสุดเฮ้ยมีกลิ่นนะตอนนี้มีกลิ่นนะ อะไรเนี่ย ให้กูเติมมันไอ้ใจให้กูสุ่มมันเนี่ย เฮ้ยน้อง อะไรเนี่ย มันรวนอะไรวะระบบ อย่างนี้บั๊กแล้วมีของแล้วพี่มีของแล้ว เอาล่ะจังหวะนี้ เอาครับเดี๋ยวมาสุ่มกัน เริ่มต้นที่ตอนนี้มีอยู่ 4,052 คูปอง เอาอันไหนเอาฝั่งไหน พี่ไปกดใช้อะไรใช้รอบไปหรือเปล่าไม่รู้ ได้มาช่องหนึ่งละ ทีเดียวได้เกินไปกลางนะ เราต้องเดินทางสายกลางนะ จัดไปตรงกลาง มันกดทีละหนึ่งกล่องเนี่ยนะ ไป ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม คนเดินทางสายกลาง ครั้งที่สี่ โอ้ยังเกลือ ครั้งที่ห้า โอ้ย ครั้งที่หก เฮ้ย เดินทางสายกลาง ครั้งที่เจ็ด ครั้งที่แปด ครั้งที่เก้า ครั้งที่10ครั้งที่11 ครั้งที่12เอา <laughs> ใช่ปะเนี่ย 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 มันคืออะไรอ่ะใช่ปะเนี่ย มันคืออะไรอ่ะครั้งต่อไป13เดินทางสายกลาง ชี้ยับเลยกู14ครั้งที่14ครั้งที่15เอาล่ะได้ปะเนี่ย เอาได้แล้วเว้ย ครั้งที่15น้อง จบไปครับ15ทีรู้มือ ยินดีด้วยคุณได้รับสกินเนซุโกะคามาโดะ สรุปก็คือ <coughs> เรามีอยู่ตอนแรก 4,052 คูปอง ตอนนี้เหลืออะไร1477เราใช้ไป 2,575 ปอง คุ้มปะน้อง สรุปก็คือพี่สุ่มไปได้ ใช้ไป 2,575 ปอง 15 ทีหน่อๆถือว่ามาอยู่นะ เฮ้ยมันยังได้ไม่ครบหรือเปล่าวะ สวย อะไรเยอะแยะวะเนี่ย เอฟเฟกต์สังหารขายดิ ขายให้หมด รูปโปรไฟล์ อันนี้ขาย อันนี้ขาย เอฟเฟกต์ อันนี้ขาย เกลือ อันนี้ถาวร ขาย ขาย ถือว่าคุ้ม